ความลับของโลกที่ถูกเก็บซ่อนมาหลายร้อยปี ในที่สุดก็มีคนรู้แล้วว่าลูฟี่เป็นจอยบอยและเทพพระอาทิตย์นิกะและมีใครกันบ้างล่ะที่รู้ความจริงเรื่องนี้ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel คลิปนี้ครับเราจะมาไล่เรียงกันครับว่าตอนนี้ณเวลานี้เนี่ยมีใครรู้ความจริงแล้วครับว่าลูฟี่นั้นเป็นเทพพระอาทิตย์นิกะมีใครรู้บ้างแล้วครับว่าลูฟี่นั้นเป็นจอยบอยครับเทพพระอาทิตย์นิกะและจอยบอยนั้นนับว่าเป็นความลับอย่างยิ่งยวดเลยครับที่รัฐบาลโลกอยากจะปกปิดและไม่อยากจะให้ใครรู้ครับเรียกได้ว่าชื่อของเทพพระอาทิตย์นิกะหรือจอยบอยเนี่ยเป็นความลับจากช่วงเวลาหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่านู่นเลยครับเพราะการที่จะมีใครรู้ชื่อของจอยบอยได้เนี่ยถ้ามีการพูดถึงและมีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยมันก็จะอยู่ในโพเนกีฟเลยนะครับซึ่งนั่นแหละครับโพเนกีฟเนี่ยก็จะเป็นข้อความบันทึกที่บ่งบอกถึงความลับต่างๆนานาจากช่วงหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่าครับส่วนเทพพระอาทิตย์นิกานั้นก็เป็นเทพที่รัฐบาลโลกนั้นหวาดกลัวอย่างมากครับใครที่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับเทพพระอาทิตย์หรือว่ามีการกล่าวออกมาถึงเทพพระอาทิตย์นิกาเนี่ยคนคนนั้นในชีวิตนี่คือจะตกอยู่ในอันตรายทันทีเลยนะขอเริ่มต้นด้วยคนที่รู้ว่าลูฟี่เป็นจอยบอยก่อนเลยครับนั่นก็คือสุนิชานั่นเองครับพอลูฟี่ตื่นฟื้นจากความตายพร้อมกับการตื่นขึ้นของผลปีศาจเสียงกลองที่เต้นตะลุ่มตุ่มต่อมตะลุ่มตุ่มต่อมเนี่ยเป็นเสียงกลองที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับสุนิชารับรู้ทันทีครับว่าเสียงกลองแบบนี้ครับเป็นเสียงกลองของจอยบอยครับสุนิชาก็ถึงกับกล่าวมาเลยครับว่าจอยบอยกลับมาแล้วครับซึ่งสุนิชาสามารถสื่อสารกับโบโรสุเกะได้ครับก็ทำให้โบโรสุเกะได้รับรู้ความจริงครับว่าฮะจอยบอยอย่างนั้นเหรอไอจอยบอยที่ว่าเนี่ยมันคือลูฟี่ลูฟี่ก็คือจอยบอยอย่างนั้นสินะก็เลยกลายเป็นว่าแทบจะได้ทันทีครับในตอนที่ลูฟี่ผลปีศาจตื่นขึ้นมาเนี่ยทั้งสุนิชาแล้วก็โมโรสุเกะนั้นครับรับรู้ว่าลูฟี่เป็นจอยบอยนั่นเองครับและอีกคนหนึ่งที่ไม่กล่าวถึงไม่ได้ครับยามาโตะนั่นเองครับก็คือเรียกว่ารู้พร้อมๆกันครับทั้งสุนิชายามาโตะแล้วก็โมโมครับเพราะว่าในเวลานั้นเนี่ยมันอยู่ด้วยกันนะผมสำหรับคนพวกนี้นะยามาโตะเองก็รับรู้ความจริงมาจากโมโรสุเกะนั่นเองนะและแน่นอนต้องพูดถึงไคโดด้วยจ้าไคโดเคยพูดกับคิงเกี่ยวกับเรื่องจอยบอยครับคือคิงเองเนี่ยก็เรียกว่ามีความเชื่อเรื่องจอยบอยนะครับคิงเชื่อว่าจอยบอยเนี่ยจะมาเปลี่ยนแปลงโลกอะไรประมาณนั้นครับโดยไคโดก็บอกกับคิงครับว่าเออไอจอยบอยที่ว่าเนี่ยถ้าเกิดว่ามันจะเป็นใครนะฉันก็พอรู้นะไอจอยบอยคนนั้นเนี่ยมันจะเป็นคนที่สามารถเอาชนะไคโดได้นั่นแหละ โดยตอนนั้นคิงก็มีการยิ้มหวานๆใส่ไคโดที่เป็นกัปตันนะผมคือคิงเองนี่ก็เคารพยกย่องไคโดศรัทธาในตัวไคโดอย่างมากครับคิงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าไอ้จอยบอยเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงมีตัวตนจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับแต่ถ้าจะบอกว่าคนที่จะสามารถชนะไคโดได้มันเป็นจอยบอยเนี่ยคิงถึงกับบอกว่าเออถ้าอย่างนั้นเนี่ยไอ้จอยบอยที่ว่าเนี่ยมันคงไม่โผล่หัวมาหรอกนะ ไอ้จอยบอยที่ว่าเนี่ยมันคงไม่มีใครเป็นได้หรอกนะครับเพราะคิงเองก็มีความเชื่อแบบสุดใจเลยครับว่ามันจะไม่มีใครที่จะสามารถเอาชนะไคโดได้นั่นเองนะไคโดในตอนที่ต่อสู้กับลูฟี่ไคโดเองก็มีความหวังเหมือนกันนะครับว่าลูฟี่อาจจะเป็นจอยบอยได้อะไรประมาณนั้นครับซึ่งต้องบอกว่าในท้ายที่สุดแล้วความหวังของไคโดก็เป็นจริงครับไคโดเองก็คงจะรับรู้รู้สึกแล้วก็สัมผัสได้ในช่วงวินาทีที่เขาพ่ายแพ้ต่อลูฟี่แหละครับว่าลูฟี่นั้นเป็นจอยบอยนั่นเองครับก็เรียกได้ว่าสมใจอยากอะไรกันไปครับโดนจอยบอยกระทืบซะจมลาวาไปเลยนะส่วนทางด้านคิงเองเนี่ยตามการ์ตูนตามเนื้อเรื่องเนี่ยเขายังไม่ให้เราเห็นปฏิกิริยาของคิงนะครับว่าเอ๊ะคิงเนี่ยรู้สึกยังไงในตอนที่ไคโดแพ้ลูฟี่คิงเนี่ยจะระแคะระคายหรือเปล่าว่าลูฟี่เป็นจอยบอยอะไรแบบนี้ครับคือตามเนื้อเรื่องเนี่ยยังไม่เห็นความเชื่อมโยงระหว่างตัวคิงลูฟี่และจอยบอยครับแต่นี้ถ้าจะมองว่าตัวคิงเองเริ่มระแคะระคายเริ่มมีลางสังหรณ์ว่าลูฟี่น่าจะเป็นจอยบอยเนี่ยอันนี้ก็พอที่จะเป็นไปได้อยู่เหมือนกันครับมาต่อกันที่คนที่รู้จักว่าลูฟี่เป็นเทพพระอาทิตย์นิกากันบ้างครับโดยเราได้รู้จักเทพพระอาทิตย์นิกาอย่างจริงๆจังๆก็คือช่วงตอนปลายภาควาโนะแหละครับจากการที่ลูฟี่เนี่ยพลังผลปีศาจตื่นขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นเทพพระอาทิตย์ไปนั่นเองครับโดยตอนนั้นเนี่ยพวกเหล่าห้าผู้เฒ่าก็มีการพูดถึงเทพพระอาทิตย์นิกาด้วยครับเพราะฉะนั้นสำหรับเหล่าบรรดาห้าผู้เฒ่าทั้งห้าคนนี้ครับก็จะเป็นคนที่รู้อยู่แล้วครับว่าถ้าพลังที่ลูฟี่ครอบครองอยู่มันตื่นขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้ลูฟี่เป็นเทพพระอาทิตย์นิกาครับเท่ากับว่าณปัจจุบันนี้ห้าผู้เฒ่าทั้งห้าคนนั้นจะรู้อยู่แล้วครับว่าลูฟี่นั้นเป็นเทพพระอาทิตย์นิกานั่นเองครับและแน่นอนครับว่าถ้าคนอย่างห้าผู้เฒ่ารู้ว่าลูฟี่เป็นเทพพระอาทิตย์นิกามีหรือที่ท่านอิมจะไม่รู้ว่าลูฟี่เป็นเทพพระอาทิตย์นิกาครับสำหรับท่านอิมเนี่ยมันยังไม่มีการบอกตามในเรื่องแบบ official นะครับว่าท่านอิมเนี่ยมันรู้จริงๆหรือยังครับว่าลูฟี่เป็นเทพพระอาทิตย์นิกาอะไรแบบนี้ครับแต่ได้ครับผมด้วยการที่ท่านอิมคือแบบ มันรู้มากเนี่ยผมแล้วก็น่าจะเป็นอมตะมาตั้งแต่ยุคอดีตกาลนะครับผมความลับของโลกต่างๆนานาเนี่ยเจ้านี่เนี่ยมันกุมความลับทั้งหมดไว้อยู่ในกำมือรู้ทุกสิ่งทุกอย่างของโลกดีอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นก็ถือว่าไม่แปลกครับถ้าเราจะมองว่าท่านอิมนั้นรู้ว่าลูฟี่เป็นเทพพระอาทิตย์นิกาไปแล้วนั่นเองครับเวก้าพังเองเป็นคนที่ศึกษาวิจัยบางสิ่งบางอย่างที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่าครับทำให้ตัวเวก้าพังเองเนี่ยก็พอที่จะมีข้อมูลของเทพพระอาทิตย์นิกาครับและเมื่อดอกเตอร์เวก้าพังเห็นร่างเกียร์ห้าของลูฟี่เวก้าพังก็รู้ในทันทีเลยครับว่ารูปลักษณ์แบบนี้หน้าตาแบบนี้เนี่ยคือเทพพระอาทิตย์นิกาครับเท่ากับว่าเวก้าพังก็จะเป็นอีกคนหนึ่งครับที่รู้ความลับของโลกในเรื่องนี้ครับและในตอนที่เวก้าพังพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยตอนนั้นก็จะมีกลุ่มหมวกฟางบางคนอยู่กับเวก้าพังด้วยนะเท่ากับว่าเวก้าพังเนี่ยก็จะมีการบอกเล่าความจริงว่าลูฟี่เป็นเทพให้กับคนในกลุ่มหมวกฟางได้รับรู้ด้วยครับโดยณเวลานั้นเนี่ยคนที่รับรู้ว่าลูฟี่เป็นเทพพระอาทิตย์นิกาเพิ่มเติมมาก็จะมีนามิมีอุซปมีแฟรงกี้มีซันจิแล้วก็โรบินครับโดยเจ้าซันจินี่ก็มีการพูดแบบฮาฮาปั่นๆด้วยนะครับซันจิเองแทบจะไม่อยากเชื่อหูตัวเองแทบจะไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเลยครับว่า คนงี่เง่าคนติ๊งต้องอย่างลูฟี่เนี่ยเออมันจะเป็นเทพไปได้อย่างไรอะนะประเด็นคือซันจิมึงพูดไม่เกรงใจกัปตันตัวเองเหรอ กัปตันตัวเองนะเว้ยให้เครดิตกัปตันตัวเองหน่อยซิส่วนคนในกลุ่มหมวกฟางคนอื่นครับอย่างชอปเปอร์อย่างจินเบย์อย่างโซโลแล้วก็บลูครับคนพวกนี้เนี่ยในเวลานั้นครับไม่ได้อยู่ห้องเดียวกับเวก้าพังครับก็เลยยังไม่ได้รับข้อมูลข่าวสารในเรื่องตรงนี้นะบอนนี่และคูมาก็ได้เห็นประจักษ์คาตาแล้วครับว่าลูฟี่นั้นเป็นเทพพระอาทิตย์นิกาครับคือได้บอกว่าพ่อลูกคู่นี้เนี่ยมีความเชื่อในเรื่องเทพพระอาทิตย์นิกากันมานานนมแล้วครับก็เป็นความเชื่อแบบส่งต่อกันมาภายในเผ่าบัคคเนียครับตัวคูมาเองก็ได้รับความเชื่อส่งต่อมาจากพ่อที่เป็นเผ่าบัคคเนียครับคูมาเองก็เอาความเชื่อตรงนี้มาส่งต่อให้กับบอนนี่ที่เป็นลูกบุญธรรมของเขาครับทั้งสองคนก็มีความเชื่อแล้วก็มีความฝันครับว่าอยากจะพบเจอเทพพระอาทิตย์นิกะให้ได้เหมือนกันครับโดยตัวคูมาเองเนี่ยก็เฝ้าดูลูฟี่ตั้งแต่วัยเยาว์เลยนะครับผมแล้วการที่ลูฟี่สร้างวีรกรรมอะไรต่างๆนานาเนี่ยคูมาเองก็มีการฝากความเชื่อฝากความหวังไว้กับลูฟี่ครับว่าเฮ้ยลูฟี่เนี่ยครับผมเป็นคนที่คูมาคาดหวังว่าจะเป็นเทพพระอาทิตย์นิกาได้นั่นเองครับแต่นั่นก็บอกว่ามันเป็นแบบความหวังนะครับผมเป็นความเชื่อของคูมะเท่านั้นนะคูมะเองก็ยังไม่ได้รู้โดยเนื้อแท้หรอกครับว่าลูฟี่เป็นเทพพระอาทิตย์นะแต่นั่นแหละครับผมในเวลาต่อมาครับมาถึงเหตุการณ์ปัจจุบันในภาคเกาะเอเคครับลูฟี่ที่ใช้ร่างเกียร์ห้ากระโดดโลดเต้นอย่างร่าเริงครับคูมะถึงแม้ว่าจะสูญเสียจิตใจตัวเองไปแล้วครับคูมะถึงแม้ว่าจะเป็นไซบอร์กไปแล้วก็ตามทีครับแต่คูมะเองเนี่ยก็มีปฏิกิริยาบางอย่างมีปฏิกิริยาตอบรับหลังจากที่เขาได้เห็นร่างเทพพระอาทิตย์นิกาของลูฟี่นั่นเองครับเชื่อว่าภายในจิตใจลึกๆของคูมะเองเนี่ยก็คงจะรับรู้ได้แหละครับว่าความฝันของเขาเนี่ยเป็นจริงแล้วนั่นเองนะเช่นเช่นเดียวกันกับบอนนี่ครับพอบอนนี่เห็นร่างเทพนิกาของลูฟี่นี่คือบอนนี่ถึงกับร้องห่มร้องไห้เลยทีเดียวเชียวครับเรียกได้ว่าตามหาเฝ้าฝันถึงเทพพระอาทิตย์นิกากันมานานแสนนานนะความฝันของบอนนี่เป็นจริงแล้วจ้าแต่บอนนี่เองนี่ก็ปากร้ายปากแซบพอสมควรครับคือถึงแม้จะรู้ว่าลูฟี่เป็นเทพพระอาทิตย์นิกานะแต่ก็เรียกว่าไง ก็ยังมีการพูดจาแบบต่อปากต่อคำกับลูฟี่นะครับมีการเรียกเทพพระอาทิตย์นิกาว่าเจ้าบ้าด้วยนะครับผมแหมแทนที่เห็นเทพที่ตัวเองเคารพเนี่ยจะชื่นชมเคารพยกย่องหรือว่าจะอวยลูฟี่ซะหน่อยไม่มีเลยครับด่าเทพพระอาทิตย์ว่าเจ้าบ้ากันซะอย่างนั้นนะแล้วก็เหตุการณ์ล่าสุดนี่เลยครับสำหรับสองคุณลุงเผ่าคนยักษ์ในตำนานดอลลี่แล้วก็โบลกี้ครับสองคุณลุงคนนี้เนี่ยบอกว่าพอเขาเห็นใบประกาศจับของลูฟี่เนี่ยเขาก็รู้สึกว่าโอ้โหลูฟี่เนี่ยรูปลักษณ์หน้าตาเนี่ยเหมือนกับเทพพระอาทิตย์อย่างมากนะและพอรู้ข่าวว่าลูฟี่โดนพวกกองทัพเรือรัฐบาลโลกล้อมไว้อยู่เนี่ยก็เลยรีบมาช่วยลูฟี่ครับพอมาเห็นลูฟี่ตัวเป็นเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าแหมลูฟี่เนี่ยสไตล์การแต่งตัวนะครับผมเหมือนกับเทพพระอาทิตย์นิกาตามตำนานของเผ่าคนยักษ์อย่างมากครับสำหรับสองคุณลุงคนยักษ์ที่ต้องอธิบายเสริมนิดนึงครับคือสองคุณลุงคนยักษ์เนี่ยเขาจะรู้สึกว่าลูฟี่เหมือนกับเทพพระอาทิตย์นิกาครับซึ่งมันจะเป็นความรู้สึกที่แตกต่างกับบอนนี่นะ บอนนี่พอเห็นลูฟี่ร่างเทพนิกาเนี่ยบอนนี่ก็คือแบบปักใจเชื่อแล้วก็รู้สึกได้เลยครับว่านี่แหละคือเทพพระอาทิตย์นิกาจริงๆครับความฝันของบอนนี่เป็นจริงแล้วอะไรแบบนั้นครับแต่สำหรับคุณลุงคนยักษ์เนี่ยอ่ะมันยังไม่ถึงกับขั้นที่จะรู้สึกว่าเฮ้ยลูฟี่เนี่ยคือเทพนิกาตัวจริงเสียงจริงลูฟี่นี่แหละคือตัวตนที่เผ่าคนยักษ์ต้องบูชาอะไรกันตั้งขนาดนั้นนะนะมันยังไม่ได้ไปถึง feel ขั้นนั้นนะเพียงแต่ว่าคุณลุงคนยักษ์เนี่ยแค่รู้สึกว่าลูฟี่เนี่ยเอ๊ะทำไมมันถึงเหมือนกับเทพพระอาทิตย์ของเผ่าคนยักษ์กันเสียเหลือเกินครับแต่นั่นแหละการที่ผมนับรวมคุณลุงคนยักษ์มาในคลิปนี้เนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าในไม่ช้าก็เร็วครับเดี๋ยวพวกกลุ่มฟางเดินทางไปเอลบัฟครับยังไงแล้วในท้ายที่สุดเนี่ยเผ่าคนยักษ์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะได้รู้ความจริงได้ประจักษ์ถึงความจริงอยู่ดีครับว่าลูฟี่นั้นคือเทพพระอาทิตย์นิกาตัวจริงที่พวกเขาเคารพบูชานั่นเองนะและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับคนที่รู้ความจริงคนที่รู้ความลับของโลกเป็นความลับที่คนทั้งโลกส่วนใหญ่นั้นไม่เคยรับรู้มาก่อนว่าเทพพระอาทิตย์นิกาและจอยบอยนั้นมีอยู่จริงและปัจจุบันนี้ลูฟี่ก็คือเทพพระอาทิตย์นิกะและจอยบอยนั่นแหละครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะและนอกจากนี้ครับเพื่อนๆยังสามารถสนับสนุนอุดหนุนเพจเราได้อีกหนึ่งช่องทางในการซื้อหมูเค็มหมูฝอยที่เพจเราขายนั่นเองครับก็ tie-in เองขายเองนักเลงพอครับถุงละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทซื้อสามถุงส่งฟรีไปเลยจ้าอร่อยแท้แน่นอนครับเพราะว่าเราคัดมาให้แล้วนะยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ